เฮ้ย อันเนี้ยมันตรวจหาโควิด-19 ได้
ตรวจหาโควิด-19 ได้
ทำไมเขาถึง
อ้าวเน็ตหมด แชมป์ไปเสียค่าเน็ตให้แม่กำครับ
อืม
เน็ตหมดดูบ่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาบอกจะไปเสียค่าเน็ตกันที่เคาน์เตอร์แล้วนะแม่
อ๋อกะครับ
เขาจ่ายผ่านมือถือได้เลย
เอาทำจะได้แม่ทำมาเป็นนะครับสอนแม่กำครับ
มาเดี๋ยวสอน ครับนี่เลยแบบนี้เลย เข้าแอปนะ
ครับ
ขั้นตอนการจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ต 1. เข้าแอปธนาคาร 2. เลือกเมนูจ่ายเงิน 3. เลือกเครือข่ายโทรศัพท์ที่ใช้ 4. กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อตรวจสอบยอดเงิน 5. หากข้อมูลถูกต้องสามารถกดยืนยันได้เลย
อ๋อมันก็ง่ายดีเนาะลูก
ครับมันยากเลยห้องเอี้ยเขาก็จ่ายก้าเน็ตได้เรียบร้อยละแต่ในแอปธนาคารเขายังสามารถจ่ายก้าน้ำก้าไฟได้ตัว ง่ายๆเลยเปิดแอปธนาคารเหมือนเดิม
ครับ
อึ๊บแล้วเราก็กดตรงนี้สแกนจ่าย
ครับ อันเราก็มาสแกนตรงบาร์โค้ดและ QR code เนี่ยเนาะลุงเนาะ
แม่นละครับ โอเคนี่เราแล้วละแล้วเราก็มาดูว่ายอดเงินอ่ะเราตรงหรือเปล่าที่เราโอนไปถ้าถูกต้องแล้วอ่ะเราสามารถกดยืนยันได้เลย
อ๋อมันก็ง่ายดีเนาะลุงเนาะ
ครับมองเนี้ยก้าน้ำเราก็จ่ายละก้าไฟก็จ่ายละก้าเน็ตเราก็จ่ายละดูเนี่ยบักกระตุกแล้ว
อ๋อดีดีดีมากำลังม่วนเลยลูกมาดูตัวแก่นครับ
อืม ครับ <laughs>